เพื่อนสนิทเผย พิมมาเข้าฝันเพื่อนๆ บอกลาช่วงเช้ามืดก่อนเผา วันที่ แปด สิงหา หกสี่ ครอบครัวสุดเศร้าเผาร่างน้องพิมส่งครั้งสุดท้าย โดยมีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพ ที่วัดบึงทองหลาง กรุงเทพมหานคร โดยมีแม่และพี่สาวทั้งสองคนกับเพื่อนสนิท ได้เดินไปดูโลงศพเป็นครั้งสุดท้าย บิว อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เพื่อนสนิทของพิมเปิดเผยว่า ตนเป็นเพื่อนกันมาประมาณ ห้าถึงหก ปี จะพูดคุยกันตลอด ปกติจะเจอกันประจำสัปดาห์ แต่ช่วงโควิดทำให้ได้เจอกันน้อยลง ครั้งสุดท้ายที่ตนคุยกับผู้ตาย คือช่วงสองวันก่อนเกิดเหตุ หลังวันเกิดของตน ตอนแรกจะนัดเจอกัน แต่ด้วยโควิดเลยไม่ได้เจอ พิมได้พูดทำนองว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันสักที อยากเจอ และนี่ต้องมาตายเพราะโควิด หรือเพราะอะไรก่อน แต่ตนไม่คิดว่าคำพูดเหล่านี้คือลางบอกเหตุ น่าจะเป็นการพูดกันทั่วไปมากกว่า และพิมยังเคยเล่าเรื่องทอยทอยให้ฟังว่าคนนี้คือแฟนใหม่ที่กำลังคุยศึกษาดูใจกันยังไม่ถึงหนึ่งเดือน แต่ตนไม่เคยเจอ แต่เวลาพูดถึงทอยทอยพิมจะบอกตลอดว่ามีความสุขกับรักครั้งนี้มากๆ เพราะได้ดูแลทอยได้ทำอาหารให้ทอยกิน พิมเป็นคนที่เต็มที่กับความรัก แต่สาเหตุที่เลิกกับแฟนคนก่อนๆ ส่วนใหญ่จะเป็นความไม่เข้าใจในเรื่องของทางโรคทางจิตใจ ทำให้จุดจบของความรักในแต่ละครั้งไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่หลังจากเกิดเหตุตนก็ไม่ได้ฟังถึงพิมแต่เพื่อนๆคนอื่นมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ พิมได้เข้ามาเข้าฝัน เหมือนกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่ง เป็นที่สูงๆ แล้วก็หันมายิ้มให้ด้วยเหตุนี้ ตนจึงเชื่อว่าเป็นความฝันที่ดี และพิมคงจะมาบอกลาเพื่อนๆ เพื่อบอกว่าไปอย่างมีความสุขแล้ว